5 4 3 2 ไปค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคู่จิ้นแห่งปีฟรีนเบคกี้ด้วยค่ะ
Thank you
อ่ะเป็นไงบ้างลูกวันนี้ ความรู้สึกใด
ตื่นเต้นเหมือนเดิม
เป็น
ๆเออ
ค่ะ แล้วก็อบอุ่นมากๆ
แฟนๆโบ
พอจะรู้ว่าแฟนๆใช่ก็คอยโหวตอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นทุกปีเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจริงๆแล้วก็ไม่ว่าผลยังเป็นยังไงก็ดีใจกับทุกคนจริงๆค่ะ
แฟนๆอ๋อแฟนๆค่ะ ครับ อืม ใช่ เพราะว่าทุกคนที่แบบ
อืม
อยู่บนตรงนี้คือทุกคนเก่งมากแล้วก็มีความสามารถหมด่เลยค่ะแค่ได้เป็นฟรีนเบคกี้ในชื่อเข้าชิงก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม จริงๆฟรีนเบคกี้เองกับบนเวทีนี้ก็3ครั้ง
ครับผม
เออเป็นไงบ้างลูกเหมือนกลับมาบ้านไหม
<chuckles>
เหมือนเดิมเลยอบอุ่นเหมือนเดิม
เอออบอุ่นมากค่ะอบอุ่นแบบ
อันนี้คืออะไรไปคานเหรอคะ
<laughs>
อยากจะไปคานกับเขาบ้าง
มาเป็นคู่จิ้น
ไปค่ะ
อ๋อไปคาน
เออเป็นคู่จิ้นแห่งปีอะตลกลูก
คานฟิล์มจ้ะ
เออคันฟิล์ม
ดีดีชุดสวย
เอออ่ะเป็นไงเหมือนกลับบ้านไหม
เหมือนกับบ้านเหมือนกับบ้านค่ะ
เหมือนค่ะ
พี่ๆน่ารักอย่างเงี้ยเป็นกันเองดีนะคะ
ใช่
ค่ะ
คานค่ะดีกับเวทีนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง กับเวที NineEntertain Award
คือจริงๆเห็นมาตั้งแต่เด็กพูดคำนี้เลยว่าแบบเราไม่คิดว่าแบบเราจะได้มายืนอยู่บนนี้3
อืม
ปีเลยอ่ะก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
จริงค่ะแบบ
อืม
honor แล้วก็เป็นเกียรติสุดๆเลยค่ะที่แบบว่า
ใช่
ได้มาอยู่ในจุดนี้เลยค่ะ
อืมเราคิดว่าแบบ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆของเราเนี่ย
อืม
รักตรงไหนของเราความน่ารักความอะไรของคู่เราที่แบบว่าเออใช้ให้แฟนๆได้ดู
เราว่าความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ
อืม
เออ
They do จะแบบ support ทุกอย่างที่เราอยากทำ
อื
อืม
อะไรที่เราชอบเราอยากทำ
ม
แฟนๆก็พร้อมจะ support
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากขอบคุณแฟนๆที่คอย cheer up เราหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่รักในความเป็นฟรีนกับเบกกี้มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ enjoy มีความสุขไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ
อืม
ถ้าวันไหน ไม่ได้โรยด้วยดอกไม้หรือว่าไม่มีความสุขก็ยังมีฟรีนเบกกี้อยู่ข้างๆนะคะทุกคน
ใช่ ค่ะ กอดๆนะ วันนี้ happy ไหมคะ <chuckles>
ภูมิใจมากๆเราเก่งมากๆค่ะ
Proud of you นะคะ
โอเค
Welcome to Star Society.